ดูคุณปุ้ยรื้อรถผมครับ ในรอบ 4 ปี สวัสดีครับทุกท่านดู ขนาดนี้เสื้อกันฝน <laughs> จนขึ้นลาทุกคน ดูครับ ขึ้นลาเลย
อันนี้อะไรอะอยู่ใต้เบาะรถเนี่ย
ฮะ ปอดของข่อยนี่แหละ พวกอุปกรณ์ซ่อมรถนี่แหละ พวกหัวตรงหัวเทียน พวกน็อต พวกอะไรนี่ พรบเอ้ย อะไรเอ้ย หลอดไฟเอ้ย สวิตช์
อ๋ออยู่นี่ใช่ไหม
นี่ นี่ พวกคู่มือ นี่ พวกน็อต พวกแหวนไฟหลอดไฟนี่ ไฟท้ายหรือไฟหน้า เพราะว่าไฟท้ายรถมันไอ้นี่มันดับ อ๋อ ยังอยู่ครบ ยังอยู่ครบนะครับ
พี่ตาแม่ขอไม้ปัดขนไก่หน่อยลูก
อ่ะอ้วนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
นี่ก็
สวัสดีค่ะ
อ่ะขายของก่อน อ๋อ นี่ครับ
น้ำตาลสด
รถ <laughs> ในรอบ 4 ปี ฝุ่น ดีนะที่ยังขี่ได้ นะครับ ก่อนเอามาน้องเคยผมก็เช็คไว้ให้แล้วแหละนะ เอาไปทำไอ้ตัวที่ เปลี่ยนเบรกเปลี่ยนอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าหลักๆก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ เพราะว่าเครื่องก็ไม่ได้ทำอะไร นะรถเก่าๆเดิมๆเลยตั้งแต่สมัยลุยนะครับ เป็นไรเดอร์อยู่กทม.พอแล้วพี่น้องนี่
รถคันนี้พ่อเป็นวินเหรอ
อย่างเงี้ย
รถคันนี้สมัยพ่อเป็นวินเหรอ
แต่นี่เขาเปลี่ ยนตะกร้าให้ใหม่ ตะกร้านี้เปลี่ยนน็อต มันแข็งนะน็อตมันไม่ตรงเลยไม่ใส่ ดูดิสภาพ <laughs> เมื่อคืนก็รีวิวไปแล้วแต่มันมืดนี่รีวิวตอนกลางวัน รางวัลตอนกลางวันนี่
แล้วคันนี้เหรอ
<laughs> คันปุกปุยเหรอ โหกลับมาสู่ภูมิลำเนาแล้วนะครับ เวฟ 110i โหนี่ก็ ซื้อตั้งแต่ปี 2553พูดได้นี่ครับนี่รถคันนี้ 2553 ส่วนไอ้คันขาว 2552 ก็ไล่กันปีหนึ่ง ยังอยู่ทุกคันเลยนะครับยังอยู่ครบทุกคัน ยังอยู่ครบทุกคัน ฮึบฮึบโอ้เดี๋ยวรอคุณปุ้ยมา รีวิวรถก่อนเพราะว่าคุณปุ้ยขายของอยู่ตอนนี้ <laughs> แต่เป็นสตาร์ทเท้าตัวนี้ไม่ได้แบบว่าสตาร์ทมือ นะครับไม่ได้สตาร์ทมือเกจน้ำมันก็ใช้ไม่ได้ละ เราสตาร์ทง่ายกว่า คันขาวนั่นอีก แน่ เป็นไงน้องไก่ผู้เดียวดายโตขึ้นแล้วเหรอ นี่ จะได้รถไปตลาดแล้ว อันนี้หลุดแล้ว เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่ขาดเบิดละ ปอกพวกนี้ซ่อมทีละอย่าง
เฮ้ย อันนี้มันของแม่เลยอะ
เหมือนรถคันขาวเลยใช่ไหม อ๋อ มาเจอกันจนได้นะครับ ก็รถคันนี้เนี่ยใช้ขับ วินนะครับ ขับวินขับทำงานอยู่กรุงเทพ แล้วตอนโควิดอ่ะ ก็จอดไว้ที่นู่นเลย ที่ห้องพักที่กรุงเทพแล้วก็มาเลยนะครับ ทิ้งรถคันนี้ไปเลย มาแต่ตัวนะของก็ทิ้งเลยนะตอนนั้นอ่ะ เพราะว่ากลับมาบ้านช่วงประมาณก่อน ที่เขาจะล็อกดาวน์กรุงเทพแล้วก็ เอาออกมาทุกอย่างแล้วเขาล็อกเลยไม่ได้กลับไปเอาอะไรเลย แต่เขาก็ยังดูแลให้นะครับ เจ้าของบ้านอะไรพวกนี้เขาดูของอะไรให้เราไว้ มีช่วงหนึ่งนะครับ ญาติเขาก็ไปเอาเสื้อผ้ามาให้ แต่ว่ามอไซค์เข้ามาไม่ได้ วันนี้4 ปีแล้วพี่น้องนะตัวเลขกลมๆ4 ปี กลับมาพบมาเจอกันแล้ว นี่ เดี๋ยวให้คุณปุ้ย ฟังขับดูก่อนว่าเป็นแนวใด ก็ได้รถเพิ่มอีกคันหนึ่งนี่ ก่อนหน้านั้นมีคันนี้แหละ ซื้อคันนี้แล้วก็ พอผ่อนหมดเนาะผ่อนหมดแล้วก็ ส่งมาที่บ้านนอก ส่งมาที่ต่างจังหวัดนี่แหละ ให้ใช้อยู่ต่างจังหวัดนี่นะครับ ตอนนั้นส่งที่น่าจะเป็นไปรษณีย์นะครับ ส่งไปรษณีย์แล้วก็ เขามาส่งถึงบ้านเลย แล้วก็ได้ออกคันนั้นไป ทำมาหากินต่อ เพราะว่าแต่ก่อนเราไม่มีรถใช้เนาะอยู่นี่นะ เราก็ยังทำงานพอมีเงินผ่อนได้นะ ก่อนหน้าพอได้ผ่อนได้ก็เลยอ่ะผ่อนเพิ่มอีกคันหนึ่ง
เย็น
<laughs> เป็นไง รอแม่หนูมาก่อน จะดูว่าแม่หนู
ตรงนี้มันติดอะไร
เป็นยังไง ขี่แล้วเมื่อคืนขี่ดูแล้ว แต่รอบนี้น่าจะโอเคหน่อย มีตะกร้ามีอะไร
ตรงนี้คือสตาร์ทมือ
มีเบาะข้างหลัง ไหน ใช่ แต่มันไม่มีมันปิดรูไว้เฉยๆ คุณปุ้ยได้รถคันใหม่ดีใจเลยทีเดียวเชียว
อุ้ยมีตะกร้าด้วย
ถึง จะเก่าก็ช่างนะ แต่เป็นรถมือหนึ่งของเรานะจ๊ะ ซื้อตั้งแต่ <laughs> ป้ายแดงออกห้างเลยเลยภาษาน
ไม่ได้ออกห้าง
อ่ะตาสตาร์ทดูดิ ตาสตาร์ทยังติดอ่ะคันเนี้ย
ดูคันนั้นจะสตาร์ทติด เออ
นี่นิ่มไหม
คันหน้าหนูไปสตาร์ทติด
เปิดดูน้ำมันยัง
เสียงยังแปลกๆๆน้ำมันต้องดูเปิดดูเบาะเปิดแล้วเบาะเปิดดูแล้ว
เปิดดูน้ำมันว่ามันเท่าไหร่
เพราะว่า เข็มเกน้ำมันมัน บาดเจ็บ มันตุยแล้ว
เอา
เหมือนกับการ์ตูนเนี่ย
ใช่
เข็มน้ำมัน
มันตุยแล้วเราต้องเปิดเบาะดูเอา
หมุนไปอีกทางนึงลูก เสียบแล้วก็หมุนไปอีกทางนึง
เปิดแล้วเบาะนั่นนะยังไม่ได้ล็อกเลยเปิดดู
หนูล็อกให้แล้ว
ล็อกให้แล้วเหรอ
แอนแย่งกุญแจ
พวงกุญแจ
จะได้เปิดไหมลูก
เอา
หมุนไป
เอาเปิดดูเอาน้ำมันเป็นอะไร
นี่น้ำมันลูกน้ำมัน
ว้าว
น้ำมันประมาณไหน
มีแนวเก็บด้วย
อุปกรณ์กุญแจยังมีอยู่น้ำมันเห็นไหม
เนี่ยแม่ต้องเติม
เติมได้เถอะเอ้ยเพราะว่ามันไม่นี่นะเดี๋ยวจะเลยจูงนะ ขวดหนึ่งนี่ก็อ้อยไปได้หลายเที่ยว วิ่งกันแค่นี้ได้หลายๆเที่ยวเลย ไม่ต้องกังวลเลยคันนี้ประหยัดยอมรับว่าประหยัดจริงของแท้
จะแต่งรถคันให้มัน
ของแท้เทวะ
พ่อชกอะไรเนี่ย
YSS
แปลว่า
ทำไมอย่าทำแบบนั้นสิเดี๋ยวปากขวดมันจะแตกเอา
มันลงเร็ว
มันจะรีบไปไหนมันไม่ถึง2 นาทีหรอกเดี๋ยวขวดนั่นนะงานจะงานเข้าขวดแตกนั่นนะ อย่าหาทำ
พี่เท่ง พี่เท่ง
ขวดแตกตกเข้าไปข้างในอีก
ทำน้ำขวดใหญ่ ตกแตก
เนี่ยอะจะไปตลาดเลยใช่ไหม ก็มีโอกาสก็ได้ถ่ายคลิปไว้ก่อนนะฮะทุกท่านเพราะว่าเดี๋ยวเพลงมาอะไรมาแล้วมันก็จะหาจังหวะถ่ายว่าอีกทีนึงเนาะ
กว้าง
ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลนะครับก็อีกเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ เป็นวันสุดท้าย ของปี 2567 หรือ 2025 ก็ขอให้สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เลวร้ายนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับ ก็ให้มันผ่านพ้นไปซะนะครับภายในวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยมาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันเนาะ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมและขอบคุณที่เป็นกำลังใจกับพวกเราอย่างดีเสมอมานะครับขอบคุณจากใจพวกเราเลยขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุก
ใช่
คันนี้หนูก็สตาร์ทได้
ท่านนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้วนสวัสดีครับ
สวัสดีครับคันนี้หนูก็สตาร์ทได้ เย้